โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire ซึ่ง เราจะมาเล่นหมวดจัดอันดับ แบบคู่แล้วกันนะ เราไม่ค่อยได้เล่นแบบคู่เลยส่วนมากจะเป็นแบบทีม นานๆทีก็จะแบบเดี่ยว แต่แบบคู่นี่แทบไม่เห็นเลยในช่องผม วันนี้ผมจะมาเล่นแบบคู่หน่อยกันแล้วกัน
Okay.
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เอาวะ เจอเกาะสวรรค์สักที เล่นมา2-3วันนี้เจอแต่หาดตะวัน โอ้โห วันนี้เรามาเจอเกาะสวรรค์ แบบที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับผม แต่ผมอยากได้พีค เก่ากลับคืนมา ผมไม่รู้นะ ทุกคนอยากได้พีคเก่าหรือพีคใหม่ แต่ผมคิดว่าพีคเก่ามัน คือสัญลักษณ์ของ Free Fire ไปแล้วอะ พีคหลังคาแตกอะหลังคาพังอะ เพื่อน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  มึงจะลงไม่ได้เด้อ ลงพีคไม่ได้เด้อ เฮ้ยเพื่อน อย่าลงพีค มันลงมาแล้วให้ทำไงได้ เราต้องรีบเก็บซะแล้วปืนอะ เพื่อนไป เพื่อนถอย เชื่อผมเถอะ โปรดถอยนะครับเพื่อน ไม่ควรอยู่บริเวณนั้นนะ เพื่อนคิดอะไรอะ มาถึงก็ลงตรงจุดเดือดเลยอะเพื่อนคิดอะไรอยู่ ถามหน่อย เฮ้ย เพื่อนยิงได้ว่ะ เอาเรื่องจัด เพื่อนโซโล่ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเรายืนคอยให้กำลังใจนายตรงนี้ มีคนชุบ มีคนชุบแล้วไงหรอ กูไม่ไปหรอกครับผม เฮ้ย เพื่อนฆ่าหมดตี้ว่ะ ตึงเกิน เพื่อนตึงไป3 คิว เพื่อนได้3 คิวอย่างไว กลับมาที่ผมนี่ ยังไม่ได้สักคิวเลยครับผมตอนนี้ เราไม่มีปืนระยะประชิดสู้อ่ะ เพื่อนแบกเราได้อยู่นะเนี่ยเพื่อน ผมไปหาเพื่อนก่อนกันแล้วกัน ตอนแรกคิดว่าแบบ จะตายไว้นั่นเอง แต่ดูทรงแล้วเพื่อนน่าจะ แบกเราได้อยู่ มาเด้ มาเด้ อยู่ไหนเราจ๊ะ อยู่ไหนกันหรอ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย เพื่อนยังโหด โหดไปพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มโหดไป ขอกระสุนลูกซองดิไม่มีกระสุนลูกซองให้กูเล่นบ้างเลย อยู่ตรงไหนวะ มันอยู่บริเวณนี้แหละเพื่อน ไหนวะ ไหนอะโอ้ สวย สวยงามมาก นั่นไง เจอแล้ว เพื่อน เราขอคิวมั่ง ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหแย่งเพื่อนไม่ทัน เราแย่งเพื่อนไม่ทันครับเมื่อกี้ ไม่งั้นนะ เพื่อนยังไวอ่ะ เราไม่มีก่อสามว่ะ เพื่อนมึงคลองพีกเลยเหรอ เอาเรื่องจัดอ่ะ เพื่อนคลองพีกอ่ะ
ขอของหน่อย
เพื่อน ระวังคนนะ ผมช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้เลยนะ ผมบอกเลย
ล่าหัวแล้ว
เหลือ20 คนว่ะ เพื่อนใส่เลยเพื่อนใส่เลย เรามั่นใจอยู่แล้วว่านายแบกเราได้ใส่เลย กลัวแล้วครับไม่เคยกลัว สวย เพื่อนไหว เพื่อนไหว สวย ได้คิวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอเค นึกว่าจะไม่ได้คิวกับเขาซะแล้ว มีคนมา ไม่น่ามีคนนะ กล่องยาเรามี18เลยอะเราทิ้งกล่องยาไปสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี กล่องยาเราเยอะเกิน กล่องยามันเยอะเกินไป เพื่อนได้กี่คิวเลยวะเพื่อนได้5-6 คิวแล้วมั้งนี่ มามองที่เราเราได้แค่คิวเดียวเองอะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ผมซื้อไอ้นี่ก่อนกันแล้วกัน ชิบเกตเอาให้มันเป็น3อัน เพื่อนคน เมื่อกี้มันขึ้นนะ บริเวณไหนวะ สวย ล่วง
Double kill.
เพื่อนไหว เพื่อนไหว เพื่อนต้องไหว ไม่ไหวก็บ้าละ พันยาก่อนเลย อันดับแรก โอ้ย เพื่อน กูโมแต่เก็บของ ขอโทษทีครับเพื่อน เราโมแต่เก็บของ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนได้ โอเค สวยงามมาก ขอโทษ เพื่อน กูโมแต่เก็บของ เพื่อน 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 ช่วยกูก่อน เฮ้ย
ขอบคุณนะ
โอ้โห
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
ผมก็คิดว่าไม่มีคนเมื่อกี้อ่ะ ผมเลยเก็บของ ไม่งั้นไม่ได้แอมผมหรอก ผมบอกเลย ขอก่อ3หน่อยดิ
ของอยู่นี่
พันยา เอ้ย อัปเกรดเกาะ ไม่ใช่พันยา กล่องอัพเกาะอยู่ไหนอ่ะ มีคนมาบริเวณนี้อีกแหละ ทำไมคนเยอะจังวะ เพื่อน กูอยู่ใกล้ๆมึงไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน ไหนอะ ไม่เห็นมีใครเลยอะ เพื่อนไป ตีนขึ้น ตีนขึ้น ล่วง เฮ้ย ไม่ล่วง เป็นไปได้ไง ท่านผู้ชม กูจะแตก จึ๊บ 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 โอ้โห เพื่อน เยอะจัด โอ้ย กระตุก กระตุก เราโคตรกระตุก
Triple kill.
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ขอโทษทีครับเพื่อน ไม่ไหว เพื่อนแบกมาตั้งนาน กูช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลยอะ โอ้โห เราก็เล่นได้เท่านี้แหละครับเพื่อน